วันนี้พบกับ Cookie Run ไทย นะครับ
บือ
ก็วันนี้ผมก็จะมาเคล็ดลับการเก็บหยดน้ำครับ ก็เห็นว่าไม่ ได้หยดน้ำกันมาเป็นโอ้โหเยอะแยะเป็นร้อยเป็นพันเป็นสิบ นะครับวันก็จะมา
แล้วคุณดูหยดน้ำผมก่อนไหม
เอามาดูดิ ศูนย์
เพราะผมไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้เล่นเลย
วันนี้ผมจะมาเก็บน้ำ
โอ้ บอกแล้วไม่เอาด้วยวัตถุดิบไม่เอานะ ผมต้องการเพชร ผมไปกดคุกกี้อีก <laughs> ที่จริงเนี่ยผมต้องการคุกกี้ คุกกี้มีปะวะไม่มี คริสตัลครับ ก็ตั๋วสุ่มหัวใจกุญแจสมบัติเหรียญนะ ไม่เอาผงเวทมนต์ สองอันเนี้ยไอ้ 3,000 1,500เนี่ยไม่เอานะ อันนี้ผมก็จะมาเล่นเคล็ดลับแวมไพร์กับ เทียนไขเทียนหอมสีม่วง นะครับ สมบัติที่ผมจะใช้ครับ
เทียนหอมอาเบะ
ก็ ที่ทุกคนเห็นต้นคลิปครับก็จะไม่ถึงคำว่าเป้าหมายต่อไปใช่ไหมครับดังนั้น เห็นเป็นอันนี้เพราะว่าเหตุผลที่ผมใช้เครื่องดื่มกาแฟลาเต้ร้อนๆเนี่ยเพราะว่า เวลาเพิ่มฟื้นฟูเลือดเนี่ยมันจะเพิ่มอีก 5% ครับ นะ แล้วก็สร้อยกระดุมโครงกระดูกแห่งความกล้าที่ได้รับพร เหตุผลที่ใช้สร้อยกระดุม โครงกระดูกเพราะว่า เวลาถ้าเรา เพราะว่าผมเนี่ยเลื่อนไม่ถึงเป้าหมายต่อไปครับแล้วมันจะเพิ่มนะมันจะถึงเป้าหมายต่อไปครับมันจะวิ่งได้นานกว่า แล้วก็คือชีพด้วยพลัง30ครับ อันนี้ที่ได้รับพรครับถ้าไม่ได้รับพรน่าจะเป็นเท่าไหร่วะ30ป่ะวะ ไปดูกันเลย กระตุก เจอหยดน้ำนะฮะ ปลาละ10ครับ ตอนนี้เหลือ 550เก็บ11ตาทุย 1,500 55 ครั้งอ่ะเก็บอีก55ครั้งครับ ถ้าเราเก็บอย่าง10 11 12ครับ ส่วนใครที่ใช้ Slow Energy Drain นะก็ประมาณน่าจะวนด่านประมาณ20กว่านะฮะ ก็อย่างเช่น Cookie Run Kakao ครับก็ไปดูเองได้ครับว่าวิธีวนด่านเนี่ย เป็นยังไงครับแต่ว่าของไทยของเกาหลีเนี่ยมันไม่เหมือนกันละเพราะว่ามันเปลี่ยนด่านแล้วครับ ก็อันนั้นก็ดูได้แค่เกาหลีอย่างเดียวครับ แต่ถ้าในไทยผมไม่รู้ครับต้องอีกสัก2 ปีถึงจะถ่ายแบบวนบนด่านนะครับ
มา
ว่าตอน
ใจเลเวล51ละ
ฮะ
หัวใจเลเวล51ละ
อ๋อ เวล40อ่ะ
51
เปล่าหมายถึงตัว user level อ่ะ
น่าจะ40ไม่รู้
เนี่ยผม24เอง
ไปผจญภัยกันเถอะเรา Yeah.
ไม่เลิกฝันลึกลับไม่เลิก หาช่วง
ได้หยดน้ำแล้วหนึ่ง รู้ไหมเนี่ยเล่นตัวอะไรเนี่ย
หมาป่า หมาป่าใช่ปะ
ไม่ใช่ เล่นของไทย
อ๋อ เอเวนเจอร์โคเก้ อ๋ออยากได้สาวเจ้าป่าเหรอ
เปล่าให้มาเก็บ
โหเก็บเล่นๆ
ช่อง มาเก็บเงินเฉยๆ
เอามาเก็บเงิน นั่นใช่เหรอเก็บเงิน
ไม่ใช่
สรุปมาหาอะไร
มาหาอะไรก็ไม่รู้
มาหากล่อง
อ๋อมาหาชิ้นส่วน
กูก็บอกว่ามาหากล่อง
มาหาชิ้นส่วน ชิ้นส่วนมีหนึ่งอันเองอ่ะ
ด่านสี่เสร็จแล้ว
ฮะ
ด่านสี่อ่ะ
กันซี
มันต้องได้สองกล่องถ้าได้สองกล่องแล้วต้องออก ได้สองกล่องแล้วออก
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันไม่เสียเวลาไงแต่เสียหัวใจ โหเมื่อกี้เกือบเลย
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าอีก นะครับโหเพิ่มเนี่ยโห ถือเป้าหมายต่อไป เป้าหมายต่อไปที่68กูที่67เพื่อหยดน้ำ ใครที่บอกว่าชนทำไมอ่ะแม่งโลภอ่ะไม่ได้โลภครับตอนนี้ผมจน หยดน้ำ เก็บตาละ10นะ ง่ายอ่ะทำไมวะ ขาดอะไร เออ ทำไมคุกกี้แลนด์มันกระตุกอ่ะ
ผมยังกระตุกเลย
เออทำไมของกาเก้าไม่กระตุกอ่ะ
แต่ผมกระตุก นิดนึง
ของไทยมันกระตุกอ่ะ ไม่เล่นได้ไหมอ่ะ ใช้ของรางวัล เป็นรางวัลที่เล่น3ครั้งเอา <laughs> โอเคครับก็เอาใหม่ เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นจนกว่าจะได้50ละกันนะครับตอนนี้ได้แค่5เองอ่ะ แต่สุดท้ายมันกระตุกมากเลย ได้ครับ โอ้ย10 โมงแล้ว 10:30แล้ว โอ้ย เวลาเรียนใกล้เข้ามาแล้วโว้ยเอ้ยง่วงโอ้ย ยืดเส้นยืดสาย
ที่ขนาดสโลเดน 35%นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ลดเร็วมากเลย เร็วอยู่
แล้วใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
ฮะ
ใส่อะไรเข้าไป
คือ
สมบัติอ่ะ
ทำไมหรอ
ใส่อะไรเข้าไป
ไม่ได้ใส่
อ้าว25ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันบอก35
ใช่ไง35
อ้าวทำไมอ่ะ ใส่น้ำผักเหรอ
ผมไม่มีน้ำผัก
อ้าวแล้วกูใส่อะไรเข้าไปวะ
อ้าวไม่รู้จริงดิ
อ้าวไม่รู้ มันคืออะไร
อ้าวใบแน่เลยเป็นเป้ ไม่ใช่สมบัติแต่เป็นสัตว์เลี้ยง
อ๋อ เปคู่ใจปะ
ได้ไป เนี่ย
ทำไมมันจะโลอ่ะ
เปล่า ถ้าเกิดเอามาคู่กับไอ้นี่อะไรอ่ะมันเป็นคอมโบ
หอคอมโบ
สโลเดน 10%
อ้าวหอ25แรนดอม ไอ้เราก็นึกว่าไม่ ใครที่คิดว่าอยากจะ dislike ครับก็ แต่ถ้าใครจะ dislike แต่มี channel ตัวเองนะครับรับรอง โดน dislike กลับแน่ อย่างเช่นผมไปดูไอ้คนที่ด่าลุงพีแล้วแม่ง dislike แม่งเกือบ40เลย ไม่ใช่ลุงพีนะที่เกือบ40ลุงพีเลยแล้วด้วย40ไอ ที่จำได้อะไอรีวิวขนมของกูอะ โอ้โหไทยกระตุก
เฟซบุ๊กมาอยู่วะ ส่งมาก็อยู่ได้เฟซบุ๊ก
คือ แคนดี้
เออผมส่งมาอยู่ได้ พอเข้าไปในเฟซบุ๊กทีนี่แหละ รู้เปล่าครับของแคนดี้เท่าไหร่
อืม
99 บวก
ก็คุณไม่ได้เล่น
ไม่เล่นเลยอ่ะไม่เล่นแล้วด้วย
ก็บอกเลย
ส่งมาจังเลย
ว่าไม่เล่นแล้ว เอาไว้ผมเล่นให้อะ100 บวก ค่าคิดเล่น ค่าคิดเล่น90คุณด่านอะไรวะ
ได้40 กว่า
40 กว่า45ป่ะเอ้ย43ดิเอ้ย43เวลา เอ้ยเดี๋ยว
ก็รู้เป็นดาเยลลี่อ่ะ
เยลลี่45เยลลี่45ยาก ผม ถ้าเล่น100 บวกนะผมคิดค่าคุณ55 บาท
อุ๊บ
มาดูบิ
ดุ๊บ เออ
โอ้โหโบนัสไทม์ก็ไม่เว้น
เว้นอะไร
ก็ กระตุกไง
ไม่ถูก
ไม่ของนายมันกระตุกอย่างเงี้ย ไม่เอาเลย
แต่
เอ้ยมันกระตุกอะ แย่แย่ของไทยแย่มาก ของไทยแย่มากเลยอะ
มันเกี่ยวกับเน็ตครับ
เน็ตกูก็แรง หยด9 บิตแล้วหยด9หยดแล้ว นะครับ มันคืนชีพนะครับ
ปู
ดูทอง
ปู Surprise but six but six
โอเคครับ ก็เอาเป็นแค่นี้นะครับแล้วก็level up อีกต่างหาก25ละหมดสมบัติละ แต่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  โอ้ยยูเซนอ นะก็ ถือว่าเป็นการเล่นที่โคตรดีอะ เอาจริงๆโคตรดีแหละ ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะ โอเคครับ สวัสดีครับ